สวัสดีครับ ขณะนี้เราอยู่กันที่ วัดหลวงขุนวินนะครับ ตรงนี้เป็นทางเข้านะครับ จากหมู่บ้านขึ้นมานี่ ไกลเหมือนกันนะครับ น่าจะราวๆสัก 5-6 กิโลนะครับ ตอนนี้เรามาถึง สถานที่นี้แล้วนะครับ นี่คือวัดหลวงขุนวินนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปชมข้างในนะครับ ทางเราก็ยังไม่เคยมานะครับว่า สถานที่นี้เป็นยังไง เดี๋ยวจะลองเข้าไปชมดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลาน น่าจะเป็นที่ จอดรถได้นะครับ ตอนนี้เราเข้ามาถึงข้างในวัดแล้วนะครับ ที่จะเข้าไปชมสถานที่แต่ละที่นะครับ จะพาไปชม บรรยากาศดีมากนะครับ หลังจากฝนตก ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ เดิน ผ่านได้นะครับ นี่มีข้อห้ามด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมแต่ละที่แล้วก็ไปไหว้พระไปกราบพระก่อนนะครับ นี่เป็นบริเวณโดย รอบบางส่วนนะครับ เดี๋ยวไปไหว้เจดีย์ไปไหว้พระก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็น ลานจอดรถนะครับ ข้างหน้าเป็นลานกว้างนะครับ นี่คือวัดหลวงขุนวินนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปกราบพระ ในวิหารโบราณนะครับ ตรงนี้จะเป็น วัดเก่านะครับ ประวัตินี้ เรายังไม่เคยรู้เหมือนกันนะครับ ต้องไป ศึกษาดูก่อน บรรยากาศนี้คลาสสิกมากนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปไหว้พระก่อนนะครับ นี่เป็นองค์พระประธานในวิหารนะครับพอกราบพระแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกนะครับ นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะครับ ตรงนี้เรามาชมด้านหลังของวิหารเมื่อกี้นะครับ ด้านหลังนี้ก็จะมีเจดีย์อยู่นะครับ สาธุ นี่คือองค์เจดีย์นะครับ ที่อยู่ด้านหลัง เดี๋ยวเราจะไปชมมุมอื่นๆนะครับ นี่คือหอพระไตรปิฎกนะครับ เดี๋ยวเราไปชม บริเวณโดยรอบๆนะครับ มุมนี้ก็ จะมี กุฏิอยู่นะครับ มีด้านเป็นกุฏิแล้วก็ บริเวณลาน มีหลายหลังนะครับทั้ง อาคารแล้วก็อุโบสถ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพ่อหนีมาเขาหายยังชีวิต
นี่เป็นอุโบสถ หลังใหม่นะครับเดี๋ยว เป็นอุโบสถพระยืนนะครับเป็นบทพระยืนนะครับ พระนอนนะครับเราไม่ได้เข้าไปดูข้างใน หลังนี้ให้ดูข้างนอกครับสวยงามมากนะครับ นี่เป็นอุโบสถพระนอนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในก่อนครับ เข้าไปกับพระก่อนนะครับ นี่เป็นภายในพระอุโบสถนะครับ เรากราบพระแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะออกไป ชมข้างนอกต่อนะครับ สวยงามมากนะครับบรรยากาศดีมากนะครับ นี่เป็นทาง เดินขึ้น อุโบสถนะครับ แต่เราอ้อมมาทางด้านหลังเมื่อกี้ ขากลับเราเดินลงมาทางนี้นะครับ ครับ นี่คือทางที่เรามาลงมาเมื่อกี้นะครับ สวยงามมากนะครับ ตรงนี้เป็นลานจอดรถนะครับ ที่กว้างขวางดีนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ร่มรื่น และนี่คือ วัดหลวงขุนวินนะครับ นี่เป็นบรรยากาศ รอบๆนะครับ เงียบสงบมากนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ แต่คนขึ้นมาเที่ยวเยอะเหมือนกันนะครับ วันนี้วันเสาร์ด้วย ตรงนี้เป็นลานจอดรถนะครับ